หมอเนี่ยเต็มไปหมดเลยเต็มสามตะกร้าไปหมดเนี่ย อันนี้อะไรคะ
อันนี้ก็ ไม่ใช่ต้มยำนะ แต่มันมีเครื่องเทศพวกนี้นะ
เอาไปทำอะไรคะเนี่ย
อันนี้ก็จะเอาไปทำเครื่องอบ อบสมุนไพร
เครื่องอบ
อบสมุนไพร
ทำไมหอมออกมาทะลุจอออกมาเนี่ย
เอาก็มีแต่แนวหอมๆเนาะ
แล้วก็เป็นยาสดด้วยใช่ไหม
ใช่ คือยาสดนี่มันจะหอมมากกว่ายาแห้ง
อืม
ทีนี้แล้วก็มันก็จะอยู่นานกว่า ที่เอามาทำเป็นสดๆนี่เพราะว่า มันอบได้นานกว่า
อืมคุณ
ทีนี้
คุณภาพก็ยังดีกว่า
ใช่คุณภาพยังดีกว่า
แล้วใส่ใบอะไรได้มั่งคะในการทำอบเขาอบเพื่ออะไรคะ
อบเพื่อ คลายเส้น เพื่อทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายทำให้บำรุง เอ่อ บำรุง
ระบบทางเดินหายใจ
ระบบ ทางเดินหายใจเนี่ย
แล้วก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีขับเหงื่อด้วยใช่ไหมคุณหมอ
ใช่นะครับเนี่ย
แล้วใส่อะไรมั่งคะในอบถ้าเราไม่มีอะไร
เห็นไหมนี่ใบ ใบหนาดใบเป้า ใบ พิมเสนข่าตะไคร้ใบมะกรูดหรือผิวมะกรูด
ขมิ้นใส่ด้วยไหม
ขมิ้นด้วยขมิ้นใส่เข้าไปเพื่อจะไปสมานแผลไปสมานผิวหนัง ขมิ้นนี่มีฤทธิ์สมานอยู่ในตัว
อืม
ทีนี้สูตรเข้าไปโดยวิธีการมันมีหลากหลายวิธีที่ที่เขาจะเอาไปทำเป็นเครื่องยาเนี่ยไม่ว่าจะไปบดแล้วก็มาทา ห่อเหมือนเที่ยวที่แล้วนะเอามาขูดขูดแล้วก็มาทาหรือว่าจะมาต้มแล้วมาทาหรือว่าจะเอาไปย่างให้ได้กินหรือว่าจะเอาไป เนี่ยอบเพื่อได้กินปุ๊บพวกนี้ทำได้หมดเลยแล้วแต่ว่าจะใครจะถูกวิธีไหน ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่
อืม
เตรียมเนาะ
แล้วคนประเภทไหนที่ห้ามอบสมุนไพรคะเนี่ยมี
พวกที่มีโรคโรคผิวหนัง
อืม
ที่ระยะแพร่กระจายอย่าเข้าไปอบเดี๋ยวมันจะกระจายให้เพื่อน แล้วก็พวกที่เป็น โรค วูบใช่ไหมบางทีเข้าไปร้อนมากๆวูบเข้าไปอาจจะอันตรายได้ แล้วก็พวกที่มีโรคหัวใจชนิดที่รุนแรง ก็อย่าเข้าไป
พวกเป็นไข้ได้ไหมคะพวกความดันสูง
ก็เป็นไข้สูงตัวร้อนสูงความดันสูงเพราะนี้มันจะทำให้พอเข้าไปอบในความร้อนมันมาก ความร้อนมันมากมันก็จะทำให้ความดันที่มีอยู่แล้วมันก็จะเพิ่มปี๊ดขึ้นไปอีกอาจจะมีอันตรายได้
แล้วก็เบาหวานที่แบบ มีอาการชานี่เข้าได้ไหมคะแบบไม่รู้สึกตัวว่าร้อนขนาดไหนอะไรพวกนี้
เอออย่าเข้าไปเพราะว่าเผื่อว่าเตาอบเตานั้นอาจจะร้อนมากๆแล้วเราไม่รู้สึกตัวมันอาจจะเปื่อย
รู้สึกตัวอาจจะช้าอย่างนี้ก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะหรือต้องมีพี่เลี้ยงคอยดูแลใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ ใช่มีคนดูไหมล่ะ
อืม
เข้าไปก็ช่วยเหลือกันก็แล้วกัน
แล้วคนอบเนี่ยหน้าไหนเหมาะที่จะอบที่สุดคะหรือว่าคนที่เหงื่อไม่ค่อยออกหรือว่า
อุ้ย คน
อากาศหนาว
คนที่มี โดยปกติทั่วไปร้อนอยู่แล้วก็ไม่ควรอบหรอก เพราะว่ามันร้อนอยู่แล้ว ถ้าหน้าหนาวอย่างนี้เนี่ยเอออบดี
อืม ก็แสดงว่าก็ต้องช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายได้ด้วย
ใช่
อืม แล้วก็ทำให้ระบบทางเดินหายใจทำงานได้สะดวกขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่อยู่แล้ว
อืม นี่นะคะ ใครสนใจก็ไปทำอบได้นะคะ ในช่วงที่เราเป็นไข้ไม่สามารถอบได้นะคะ ต้องรอให้ไข้ลดก่อนเราถึงอบสมุนไพรนะคะ
นี่เห็นไหมนี่กะเพรานะนี่
อืม อันนี้ก็ใส่ลงไปนะคะพวกมีกลิ่นหอม
กะเพราก็ใส่นะไม่ใช่เอาไปทอดเอาไปผัดอย่างเดียวนะ
อืม แสดงว่าสมุนไพรบ้านเรามีอะไรก็ใส่อันนั้นได้เลย
ใช่หอมๆเนี่ยบำรุงหัวใจดีนักนะ
อืม บำรุงทั้งหัวใจทั้งระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะ ไปลองทำดูได้นะคะ ส่วนใครที่ไม่มั่นใจก็ปรึกษาเภสัชหรือหมอแผนไทยหรือคุณหมอก่อนใช้ยาทุกครั้งนะคะ